เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา deathmatch เนี่ยมีใครบ้างเนี่ยเอา
เออผมคนแรกอ่ะกูพร้อมเสมอ
ไอสัตว์กูรู้เดี๋ยว
พี่ก๊อตเริ่มตอนไหนครับพี่ต้องให้ทุกคนลงรถก่อนแล้วให้พี่ก๊อตประกาศเริ่ม
ใช่
เอาพี่ก๊อตประกาศเริ่มเลยพี่ ลงรถประกาศเริ่ม
แล้วผมอยู่หลังคาได้ปะ
อยู่ห่างก่อนอยู่ห่างก่อน
กูแอบ
หน่วงด้วยตอนนี้หน่วงด้วย
กูแอบก่อน ไอ้เหี้ยเปิดแล้วไอ้เหี้ย deathmatch นะใครไม่ได้เข้าตัวนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะไอ้เหี้ย
ตายไปหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยตายไปแล้วหนึ่ง
deathmatch
เฮ้ย โอ้โหจังหวะนี้กูมาโชคชิงจังหวะ โชคชิง โชคชิงจังหวะไอ้เหี้ยโชคชิงจังหวะ โชคชิงจังหวะ เอ้าตาย ไปแล้วหนึ่ง โชคชิงจังหวะ เอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ใช่พี่ตั๊ดใจวิทย์ว่ะพี่ตั๊ดใจวิทย์ว่ะ
เอ้ยตรงนี้ไงเนี่ยตรงนี้ไม่มีใครลงมาเหรอ เอ้ย what happened?
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ยตรงนี้น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย น่ากลัวไอ้เหี้ยเอาไงไอ้เหี้ยเอาไงตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยเอาไงตรงเนี้ย
เชื่อตรงนี้ดูจริงจังเกินไปนะ
เข้มเข้มเข้มไอ้เหี้ยบอกเลยเข้มทุกคนในสัตว์เรื่องเนี้ย เข้มไอ้เหี้ยคนนอนรอนานตรงนี้
เออเพราะคนนอนเชื่อป่ะ เจอวิทย์แม่เก็บพิตัสก่อนไปวิทย์แม่เก็บพิตัสก่อนพี่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอเชี่ยเพนจะหมดว่ะเพนเลยคนสุดท้ายว่ะ
มึงเก็บมาละเก็บมาปะละ
นี่มีไอดีป่ะ
เลยจะปลุกมาเล่นขึ้นมาเล่นต่อ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นผมตายแล้วไงชุบหน่อยเดี๋ยวคืนให้ ชุบไม่ได้ให้เผา
เสียข้าวก็จะหมดละ
กี่คนเนี่ย
อ้าวตายข้าวก็นับนะพี่ตายข้าวก็นับนะ
สี่คน
ตายข้าวก็นับนะ
สี่คนสี่คน
ไปไว้พูดเดียวเลยนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
กัตตี้ไอดี
อ๋อหนึ่ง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 
กัตตี้ไอดีไหม พี่ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เหลือหนึ่งหนึ่ง
เจอไอ้วิทซอย
หนึ่งขึ้นก่อนกูไม่เกี่ยวตายแล้วอุ้ยไอวิทตาย
ไอ้20ได้20ลูก
ขอบคุณครับ
เลขบัญชีมา
เหี้ย
ไม่เดี๋ยวค่อยซื้อให้ผมก็ได้ซื้อให้ผมก็ได้
โอเค วงเลยนะเดี๋ยวลืม
โจ
บวกไม้เบสไม้บวกหนึ่งก็มีหัวใจนะจ๊ะ
เอี้ยกูขึ้นไปพูดแล้วเราก่อนขึ้นไปพูดแน่
ใครไม่ชุบไม่ดูเดี๋ยวก่อนมีใครไม่ชุบปะเนี่ยผมอยู่รถอยู่ในพาว
มีกี่คนอ่ะมีกี่คนอ่ะ
สี่คนสี่คน
สี่คนสี่คน
ไอ้เหี้ยแบกไปโรงพยาบาลเลยเชื่อกูเถอะ
เออไปงั้นไปโรงพยาบาลดีกว่า
คนไอ้เก้งด้วยห้าคน
เอ้ยไอ้เก่งเลยเอาไปโรงพยาบาลเลย
ใครรักษาเสร็จแล้วรบกวนรอหน้าวอร์หน่อยนะคะ ทำอะไรมาครับเนี่ย
นักเก็ตปลาครับ นักเก็ตปลา
อุ้ยอุ้ยนักเก็ตปลานักเก็ตปลามารินมาริเกลาอุ้ยอุ้ยนักเก็ตปลานักเก็ตปลามารินมาริเกลา อุ้ยอุ้ยนักเก็ตปลา
หลอกหลอนกูมากหลอกหลอนกูมากนักเก็ตปลาเนี่ย โอ้โหหลอกหลอนมากดูดิ
มาแล้ว
จากสภาใช่หรือไม่
ใช่เลย
พี่ก็อย่าลืมเอาวัฒนธรรมนักเก็ตปลาไปเผยแพร่ต่อ
พี่เผยแพร่จนตายห่า หลอนหูใช่ป่ะนักเก็ตป่า
เหมือนกัน